ครับครับครับ หมอด้านเป้าไปทำงาน เอามานี่หยุดบอก โอ้วันเสาร์
มาเบิ่งตั๊กแตนอีกแล้วพี่น้อง
มาเบิ่งมาไปขวา
จ้า มื้อนี้เพิ่นสิจับออกจำหน่ายแล้ว
ครับผมนี่
โอ้ย
จังหวัด
ตาอ่อนซ่อน
ครับ
มื้อนี้สิจับจักคอกเนาะ จับคอกเดียวบ่โอ้คอกนี่
ครับยังอยู่
ได้จักโลแล้วเอาออกไปนี่
สองโลกว่านี่แหละครับ
อ๋อ ได้สองโลกว่า
ครับ
มันสิเหลือหลายปานใดอยู่ในนี้
ที่นี่ประมาณสองโลหรือถึงหมอสองโล
อ๋อ
ประมาณ
ก็แสดงว่าคอกหนึ่งเนี่ยมันได้อยู่ประมาณสี่
สี่โล
สี่โลเนาะ
สี่โลห้าโลนี่แหละขนาดอันนี้มันสิบ่หนาปานใดไหมครับ
จ้ะ
มันใส่ ขีด
ไข่มันเท่าใดไข่ขีดกว่า
กว่า ครับเพราะว่ามันเป็นอย่างที่มันไอ ไข่มันบ่เต็มปานใดนี่มันก็
ๆอ๋อ
ไปมาแต่โรงพยาบาลเลยไข่มัน
ไข่ขีดกว่าๆ จับได้ประมาณห้าหกโลบางแสนซะเนาะ
ครับผมครับ
ประมาณห้าหกโล
ประมาณห้าหกโล
ก็ถือว่าได้หลายอยู่เดะมันมันไข่จักชุดแล้วเอาไข่มันจักชุดแล้ว
เอาอันชุดเอาไข่เลยครับนั่นไข่บ่ทันหมดอยู่นั่น
ชุดเดียวบ่โอ้
ครับ ชุดเดียว
เอาไข่ชุดเดียวแล้วก็ขายเลย
นี่นี่เห็นน้องกำลังไข่อยู่ครับแต่ว่ามันหันเอาไข่ชุดเดียวไข่มันยังเต็มอยู่
อืม ซุมเฮาขายนี่เป็นแม่ไข่พร้อมเด้เนาะ
แม่นครับ
โอ้ยแบบแม่ไข่นี่แซ่บขนาดเด้พี่น้อง
เพราะว่าไข่เขา สิเพาะต่อไปมันพอนี่ไหมครับ
จ้ะ เฮาเฮาบ่ได้ขายไข่บ่
บอกครับมันมีผู้บ่มีผู้สั่งไหม
อ๋อ
อันนี้ผู้สั่งก็ขายอยู่
อันนี้คอกนี่บ่ทันแต่ว่าก็คอกนี่ก็เลี้ยงพร้อมกันเด้เนาะ
ครับแต่ว่ามันคนละไข่คนละหม่อง
แม่นบ่ ไข่คนละหม้องแต่ว่าหั้งบ่ทันได้ขาย แต่ว่าบ่ทันจับขายเนาะ
ครับ บ่ครับบ่ทันได้จับ
นี่ คันมีผู้สั่งคันมีออเดอร์ก็รับคือเก่าล่ะเนาะ
ครับผม
จ้ะ
อันนี้ออเดอร์ก็รับคือเก่า
จ้ะ นี่พี่น้อง กำลังสิไข่
โอ้ยเขาออกเทเดียวบ่ทันได้หมดซ้ำพุ่นยังเต็มอยู่
ไข่รอบแรก อืม
เพิ่นยังอยากเอาออก
อันนี้เราจะเสียออก มันมันกินเปลืองเสร็จแล้วมันสิบ่ไหวเนาะ
ครับ เพราะว่า ปรากฏเบิ่งไข่มาแล้วมันพออยู่ไหมโลนึง
อันนั้นแม่นหยังอ่ะ
โลนึงไข่มันครับ
อ๋อนั่นบ่ไข่มันโอ้พี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งไข่
แม่น ไข่มันได้โลนึงถูกไหม
จ้ะ
จักสิเอาไปลงใส่
คอกเดียวบ่ไข่หนึ่งโลโลหนึ่ง
ครับนั่นแหละพวกนั่นแหละ
ป๊าดคือไข่ดกคักแท้
ไข่มันมันมันแม่มันตัวใหญ่
โธ่โธ่โธ่ อืม
แล้วไข่กระดก
นี่ จับไปแล้วพี่น้อง พวกนั้นก็กำลังไข่ คอกนี่นี่ ขีดกว่าๆ จับได้โตมันนี่ห้าหกโลพี่น้อง ห้าหกโลโลละสี่ร้อยก็ เอ่อหกสี่ยี่สี่สองพันสี่เนาะ สองพันสี่แล้วก็ได้ไข่มันอีก ได้ไข่มามาเบิ่งไข่มันพี่น้อง
จิ้มลิ้นไหม
อันนี้ไข่มันพี่น้อง ไข่จากคอกเดียว ได้เป็นโล ป้าดโธ่ อันนี้เป็นเงินหมื่นหนึ่งเด้อพี่น้อง เนี่ยเงินหมื่นประมาณนี้ ในช่วงที่เขาเจ้าเลี้ยงหลายๆนี่แย่งกันซื้อบ่เนี่ยไข่มันเนาะ
ครับ
ไปแย่งกันบ่นี้
คือว่าได้จองไว้จองที่
จ้ะ ไปจองไว้ เดี๋ยวนี้การ เลี้ยงตั๊กแตนกำลังเป็นทีนิยมพี่น้องในชุมชน อืม คอกเดียวจะมาได้ไข่หลายคักแท้พี่น้อง เดี๋ยวนี้ คนเลี้ยงหลายก็ไข่มันก็ได้เนาะ
อืม
ได้
แต่ว่าเขาว่ามันได้หลายเราก็เลยเอาออกบ้านแก
ต่างคนต่างมีไข่ อืม
บ้านแกครับ
บาดนี้ อัน เจ้าของก็บ่ได้ซื้อไข่เนาะบัดเนาะ
บ่
ก็สามารถขยายออกไปได้อีกเรื่อยๆสบายเลยบัดมีแต่กำไรบัดพี่น้อง
แม่นครับ
นี่ละทุนมันบ่ทัน
เจ้าของว่าสิ
เอาทุนก่อนที่แรก
ทุนเฮาลงทุนหลายปานใดน่ะ
เอาขึ้นไว้ก่อน
โอ้หลายอยู่เด้
นี่ จักพันกะว่า
พันกว่าสองพันนี่ล่ะ
พันกว่าสองพันขายคอกเดียว
สองพันกว่าอยู่ดอกย่าย เพราะว่าไข่มันก็พันหนึ่งแล้ว
สองพัน
ค่าแง่งนั้นไหมครับ
จ้ะ
ค่าลงทุนเนาะ
อ่ารวมทั้งเบิดก็สิประมาณสองพันกว่าแต่ว่าเฮาขายคอกเดียว เฮาขายคอกเดียวก็ได้ทุนคืนแล้วเนาะ
ครับ
โอ้ยเป็นตะเลียงพี่น้อง
มันพ่อพันบ่แล้ว
พ่อพ่อ คันเจ้าได้หกโลเจ้าก็ได้สองพันสี่แล้ว
เรื่องกิจกรรม
เอาวิธีจับบ่นั่นนะนี่
เออ
นี่ วิธีจับ พี่น้อง เอาไปแล้วก็ตักเอาตักเอา เอาง่ายปานขังไว้เอาโลด เอ้ยอ่อนซ้อนมันพี่น้อง
เออเออเออกัดขาคน
อืม กัดพร้อม จับง่าย สิเอาออกเบิดคอกเลยบ่หรือจังใด
เบิดคอกนี่ล่ะ
เอาออกเบิดเลยบ่
แม่น
พวกกำลังไข่อยู่พุ่นก็เอาออกบ่
บ่คอกนั่นมันแก่จักหน่อยก่อน
บ่นั่นแหม่กำลังไข่อยู่ในทรายแหม่
อันให้มันแก่ซะก่อนแก่
บ่นี่แหละอันนี้แหม
เออ
เอาออกอยู่ครับ
เอาออกเบิด
ผู้ต้องการบ่บอกเขาเจ้ามาแหน่
เออคันผู้ใดต้องการก็มาเด้อพี่น้องเพิ่นกำลังสิ เอาออกขาย เพิ่นสิเลี้ยงไม้คอกนี่เพิ่นสิเริ่มเลี้ยงไม้เพราะว่าได้ไข่แล้ว ขายกิโลละ สี่ร้อยเด้อพี่น้อง
นะ
ผู้ใดอยาก
โอ้โหนะ
ขัวอยากทอด
เสียดายก็เฮ็ดจั่งใดเนาะเอาอันเอาอันทงนั้นมันอยู่ขนาดเครื่องโลตา
ตั๊กแตนสดสด อืม อืม
ไปทางนี้
เวลาเดือนกว่าๆพี่น้องก็จับขายได้แล้ว เลี้ยงบ่โดนเป็นตะมันอยู่เด้
เดือน
เดือนกว่า
ประมาณนี้ละประมาณแม่นประมาณสี่สิบมื้อสี่สิบห้ามื้อ
เดือนกว่าๆ จ้ะ ก็ได้เงินแล้ว ถามว่าง่ายบ่ก็ง่ายอยู่เด้เนาะไปหาหญ้าหาหยังก็บ่ได้ยากมากมายก่ายกองอีหยังดอก
ครับ
นี่ นี่กำลังสิ
ปักเลย
โค้มกัน
เออ
มันกินห้ำกินหัวอาหารมันตายจ้ะ
อันนี้แม่ไข่เด้อพี่น้อง
เออบ่ขอยบ่กิน
ดีแล้วกินหญ้าเนาะ
ยาครับ
กินหญ้ากินธรรมมันธรรมชาติเนาะ
เอาหัวอาหารมันบ่
อืม
อีกอย่างหนึ่งมันก็บ่แซ่บพร้อม
คันแปลหัวอาหารคิดสูตรหัวอาหารขึ้นมาอีกก็เป็นแนวใหม่อีกละให้มันกินหญ้าจังซี่แหละมันจัง
มันเป็น แม่นครับ เออธรรมชาติเนาะ
จังธรรมชาติเฮากินเฮาก็บ่ได้คิดผู้ซื้อไปกินก็สำบายใจ
บ่ ครับ บ่ได้เว้าง่ายๆว่าบ่ได้อิหยังดอก
บ่มันสิตายเลย
อืมดีต่อสุขภาพเฮาพร้อม
คือบ่เอาผัก
โอ้ยโลหนึ่งจ้ะ
แหน่โลนึงก็บ่หลายเนาะ ขายทั้งถุงไปนำบ่น่ะนี่
เอาเอาถุงมานำแหน่
หัว
เออมันอันเห็นเขาเขียนขายเขาขายทั้งถุง
โอ้ครับแม่น
ขายทั้งถุง
จ้ะเขาเจ้าเฮ็ดถุงมาเลยถุงจังซั่น ถุงมันจังบ่ตายนะกันเฮาใส่ถุง
แล้วก็ เขียนไว้จังซี่ถุงละ
มันจั่งบ่ตายแม่นครับ
ถุงละสองร้อยสามร้อย
อืมถุงผ้าแยง
พวกเขาเจ้าเอาไปขายเขาเจ้าเอาไป
อุ้ยพี่น้องนะ ยังมีอยู่เด้อของนี่ก็ยังเต็มอยู่พี่น้องคันผู้ใดอยาก อยู่บ้านนาแพงพี่ละทางบ้านนาแพงพี่เด้อพี่น้อง ขัวคันผู้ใดมักขัวก็ขัวดีๆแล้วก็ตำแจ่วตำแจ่วส้มแหมพี่น้องตำบักพริกดิบ แล้วก็บีบบักนาวใส่ส้มๆกินนี่โอ้ย แซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย ตั๊กแตนคันผู้ใดมักทอดก็ทอดได้ ทอดมันๆแซ่บ ตั๊กแตนพี่น้องตั๊กแตน ตั๊กแตนปาทังก้า
มันมาลง
นี่ สนใจแล้วก็ มาซื้อมาหาอะไรเด้อพี่น้อง มีทั้งไข่ ไข่ก็มีโตสดๆก็มีพี่น้อง
ครับอันนี้
เออตายกัน
ตายแล้วเนาะมันหกร้อยพุ่น